สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์สูตรโกโก้เย็นค่ะ สูตรนี้คืออร่อยเข้มข้นไม่ขมนะคะ ถูกใจลูกค้าที่ชอบโกโก้เข้มๆมันๆแน่นอนเลยค่ะ ไปดูวัตถุดิบค่ะ ขึ้นให้ตามนี้จ้า โกโก้ที่เราใช้วันนี้จะเป็นโกโก้ของทิวลิปสีเข้มนะคะ โกโก้ถ้าใส่ปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้รสชาติออกขมนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ โกโก้วันนี้เราจะใช้โกโก้อยู่ที่หนึ่งช้อนกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ กับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ปริมาณโกโก้แต่ละช้อนจะอยู่ที่ประมาณสิบกรัมนะคะ ช้อนตัวนี้ก็คือแถมมากับกระ กระปุกนะคะ ที่ซื้อกระปุกมา ต่อไปตามด้วยน้ำร้อนนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร คนโกโก้ให้ละลายนะคะ วันนี้เราจะคนโดยใช้เครื่องคนนะคะ คนง่ายแล้วก็เนื้อโกโก้ก็ละเอียดเนียนดีค่ะ เลยชอบใช้เครื่องคนขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเตรียมนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานตรงนี้เราใช้ของคาร์เนชั่นนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร เทส่วนผสมลงไปในแก้วเลยนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใช้ครีมเทียมนะคะ จะมีส่วนผสมของนมล้วนๆนะคะ ต่อไปจะเป็นนมข้นจืดนะคะ สูตรนี้จะใช้นมข้นจืดของนกเหยี่ยวฟอลคอนสูตรเอ็กตร้านะคะ ปริมาณที่ใช้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะใส่นมนกเหยี่ยวเสร็จแล้ว ต่อไปใส่ไซรัปน้ำเชื่อมของมิตรผลนะคะ อยู่ที่ สิบมิลลิลิตร ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่ว่าเราใส่นิดนึงเพื่อชูรสชาติขึ้นมา ใส่ส่วนผสมครบแล้วนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึง โดยใช้ไม้คนนะคะ เครื่องตีฟองอะค่ะ จะทำให้รสชาติของเครื่องดื่มละมุนขึ้นนะคะ นี่เนื้อนวลสวย น่าทานมากๆเลยค่ะ คือจากที่ทดลองมาค่ะ คือลูกค้าจะชอบมาสั่งรสชาติ ความเข้มข้นแล้วก็มันๆ ขอมันๆ เราก็เลย เออ ตอนแรกก็ใช้นมสด แต่พอใช้นมสดเรารู้สึกว่ามันเหมือนจืดๆไปนิดนึงอะค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็น เอ่อ ฟอลคอนทั้งหมดเลย นกเหยี่ยวทั้งหมดเลย จากที่เป็นส่วนของนมสด วันนี้เราจะเสิร์ฟโดยการแต่งแก้วนะคะ เราจะใช้ท็อปปิ้งนะคะ ใช้ท็อปปิ้งราดขอบบนของแก้วนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าและทำให้ เอ่อ ทำให้เครื่องดื่มน่าทานขึ้นนะคะใครกำลังหาสูตรหรือลูกค้าร้านไหนที่ request นะคะ โกโก้เข้มๆมันๆ ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูได้นะคะ อร่อยเข้มข้นแล้วก็ไม่ขมด้วยนะคะ ลองทำดูนะคะ ส่วนท้ายคลิปนี้มีคำนวณต้นทุนคร่าวๆให้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ